นาแต่พูละแล้วก็ตอนเขาเดียวเราดูชอบเยอะไป
แต่ลูกที่อยู่ในโบสถ์มันน้อยหน่อยนั่นเอง
นาจะเราเลยตัวนาช่วยในวิธี
เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอกเพราะเขาเขาหน้าที่เขากับพระเจ้าไม่ใช่หน้าที่เรามีสอนเทศสอนเทศหนุนใจให้โอกาส
อานา บดา เวลาที่นาเปียมั้งแค่เอาที่เราช่วยเยอะแบบไม่ลืมมั้งแค่ไปบดาบดาแล้วแบบที่เราจะช่วยค่ะ
เอา เอาลูกเราเข้ามา
อ่าไปที่พูดไปให้เราดู
นั่นแหละลูกแกะสายตรง บางทีเราไปประกาศไปเลี้ยงดูทั่วเลยแต่ลูกเราไม่เคยสนใจ
เออก็ก็อาบน้ำไปเลยแล้วก็
ไล่เอาลูกเอาหลานมาอาเมนไหม
พูดเลยกันหน้านะ บ้านอะไรอยู่แล้วนะ
พูดขึ้นมา
ที่พูดเนี่ยที่อยู่บ้าน
ไล่จะเอาลูกเอาหลานมาโบสถ์ได้ไล่ต้องเชื่อพระเจ้าก่อน
นะแค่โกผู้ไปนี้
ต้องเปลี่ยนแปลงเขาก่อนว่ามีพระเจ้าแล้วเปลี่ยนแปลงยังไงถ้ามีถ้ามาโบสถ์ละมานานหลายครั้งแล้วเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยตัวนี้ก็ไม่มา
แต่จะเราไปให้บ้านเยอะอับดอลลี่เดิมมุนชอบเล่บ้านเราปูเบอร์อะไรกันเนี่ยมั้ง
อาจารย์อาจารย์แดงเป็นขนาดนี้ ให้ลูกเดินกับพระเจ้ามันยังห้าสิบห้าสิบอยู่เลยแล้วนับภาษาอะไรคนนี้ไม่เชื่อ
นาเต้นเราจะอะไรกันละนะเต้นเราจะเยอะแต่พูดบ้านเราเราเลยจะเยอะไปเยอะชี้เยอะชี้ที่สารมั้ง
เพราะพระคัมภีร์พูดไว้แบบนี้
จะยังไม่ได้เดี๋ยว
หน้าที่ของเราคือ ถ่อมใจที่สุด
แล้วเรามูเนี่ยบ้านชอบเราตามดูมา
อธิษฐานอย่างเดียว
แล้วที่บ้านเราเนาะ
อธิษฐานคือการพูดคุยกับพระเจ้าไม่ได้ไม่ใช่ท่องบทสวดอะไรที่เราไม่รู้เรื่องเราพูดภาษาใต้ก็พูดภาษาแหลกแหลกนะ
นาได้
แหลงได้ไหม
ได้ชื่อพันธุ์เดมี่แล้วนาปะหาเราได้มาได้ชื่อพันธุ์ไม่ได้เจ้าที่เบอร์จะเยอะ
พูดได้ไหม เทใจพูดหมด นั่นแหละไม่ต้องมีว่าโอ๊ยสวดอะไรจำไม่ได้อยากจะพูดอะไรกับพระเจ้าพูดไป
แล้วปัจจุบันการที่เราเนี่ยจะอยู่เนี่ยมั้ง
ตอนเช้าเปิดร้านกันลืมอธิษฐานกันนะลูกลูกสาวลูกชายแม่สองคน
นา
นั่นแหละ
นาพี่พี่ พี่นาพี่มั้งแล้วบนนาเป็นใช่ที่ค่ะ
แม่เห็นนิมิตเยอะสำหรับครอบครัวนี้ เหมือนกับอาจารย์ลอยเห็นอาจารย์ลอยเห็นไม่เท่าแม่เห็นแม่ไม่คุยเลย
เออแต่ที่ได้แล้วนาอยู่ขอบคุณมั้งตามงานอยู่หรอ
ใช่แล้วแม่เห็น ของน้าด้าด้วย
แต่ที่เยอะ
แม่เห็นพี่หมวยด้วย
นาที่มัวหรือเปล่าปาสุสีเนี่ย
แต่สำหรับไรเนี่ยยังอยู่นอกประตูนู่น นี่พูดจริง
นาอะไรอยู่เลยนะคือ
พระเจ้าเคาะอยู่ที่ประตูใจมีอย่างเดียวคือเปิดประตูใจมาแล้วให้พระเจ้าเข้ามา
อ่าไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะ บางคนเม็ดร้อนแต่บอกเม็ดร้อน
แม่เชื่อไหมว่าครอบครัวอีกกับน้องนิดเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในจังหวัดประจวบและเมืองนี้
นาปา พี่ดานา
จะมีนักข่าวสัมภาษณ์มาทุกสารทิศไม่รู้ว่ามาพูดอะไรในในนิมิตที่แม่เห็นนอกเรื่องมันต้องอ่านเองก็ได้
นาแต่นา
ไม่รู้มาถามอะไร
เอาแค่มีตัว